Get ready.
4D Box TGA
อีป้า
นี่คือสะพานแล้วก่อน
ฮะ
ไอ้อะไรวะเนี่ยโอ้ what the fuck
นี่สะพานเหรอ
ไม่รู้ดิ
what the ช่วยด้วยช่วยด้วย
พี่ว่ามันคงสะพานแล้วแหละ
help me
น่าจะสะพานลอยป่ะงั้นแหละ
ว้ายก่อน
กูตาย
เฮ้ย ยืนเป้าอ่ะก่อนทำไงดีวะ
ช่วยด้วยช่วยด้วยได้ปะได้ปะช่วยได้ปะ
แป๊บนึงแป๊บนึงลงน้ำก่อน
ตายแน่ตายแน่ตายแน่แน่
เฮ้ยมันล้อมอ่ะมันทำไงดีวะมีสองตัว
ข้าเกลียด
ก่อนเอ้ย
ท่าน
ตายปะ
ยังไม่ตายยังไม่ตาย
ยังไงดีวะขึ้นไปไม่ได้อ่ะ
งั้นผม กด E นะ ไม่ไหวแล้ว
ของครูอีกโอ้ตาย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 
เดี๋ยวผมกลับมาเอาของเองก็ได้ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ผมจะรอโอกาส จนเฮือกสุดท้ายผมจะไม่มีทางกดอีเด็ดขาด
เฮ้ยเอ้า
ข้าจะไม่ยอมแพ้ เพราะข้ามีอาเทนาอยู่เดี๋ยว
เรีย
นี่ค่ะคืออาทิตย์หน้าของเจ้าอ่ะ
เรีย
อุ้ยตกใจ กู ไอ้อาเทนาเปลี่ยนไป
เปลี่ยนไป
หันหลังไม่ใช่หัน ก่อนไหม พี่ยืนข้างหลังก่อนไง อุ้ยน่าเปลี่ยนไป
วิ่งไปวิ่งไปปูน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 เทพเจ้าปูนปูน
อาเทนาเปลี่ยนไป
ไปแล้ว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 ใจมาใจมาสุด
อะไร
สะดุ้งเลยเมื่อกี้แบบพี่คลิปพระพุทธเจ้า ไม่ใช่พี่กิฟนี่หว่าคือสะดุ้งมากอะ
หน้าเปลี่ยน
เลิศเลิศเลิศ ยืนดูอะไร ผัวแกเป็นอาหารฉันแล้ว
ๆ
พูดเหมือน
ไม่นะพวกของข้า Oh my god
กระแดะหาย
อียา
เจ้าคนป่า
ผัวแกน่ะฉันจะสับชำแหละ
เจ้าคนป่า
เดี๋ยว ฟังเป็น
รู้ไหมว่าฉันน่ะเล่นเกมเดนเลสซิมูเลเตอร์มาผัวแก
ตั้งเด็กปืด
อุ้ยเจโดอุ้ยอุ้ยอะไรแดงๆวะ
อ้าว
เออ อะไรแดงๆวะเนี่ยเลือดเหรอ
น่าจะเลือด
ลองสูตรลองสูตร
เลือดเลือดเลือดโอ้
ตายกันปะ
ใครมาทำสะพานตรงนี้สารภาพมา
ก็บอกแล้วไงไม่ใช่
อ๋อเหรอ
เออ
ไม่รู้มันคืออะไร
เออ
ไม่เข้าใจไหม ฉันนึกว่าเป็นกำแพง
เออฟาดหัวแบะ
อ๋อกำแพงเมืองจีน
แย่แย่
ข้ากลับมาพร้อมกับชัย
กำแพงล้อมเอาไว้ไม่ให้มันเข้ามา
ข้ากลับมาพร้อมกับชัยชนะที่ยิ่งใหญ่
ชัยชนะที่ยิ่งใหญ่
ใครอยากมากินน้ำใครอยากมีน้ำเอ้ย ใครอยากมากินน้ำอย่างอื่นมาที่ข้างบนได้นะมีน้ำอารมณ์เพียบเลย
อย่างอื่น
ข้านี่ไปเก็บเบียร์มา
เฮ้ยรอบนี้ ปอใจบอ
ไปเก็บเชือกมาซะเยอะเลย
อือ นี่
อ่า
นี่ นี่
มีไดนาไมต์ด้วย
นี่ นี่
ที่เก็บมาโอ้โห
นี่ อือ อือ ร้อย
โอ้
พอย่างได้อยู่มั้ง
ของคราฟดีกว่าของได้ฟรีจริงด้วย
ดีกว่าโซล่า
ตี ไม้มันตัดไม้ดีกว่า
ใช่ขวานใช่ไหม
เดินมาแถวนี้แอบหลอนกับดักคุณครูนะเนี่ยแม่งกูหันมามองทุกรอบเลยแบบมันจะโดนกูเหรอ
เดี๋ยว กลัวแบบเดินเดินอยู่แล้วจะ
ใจเย็นใจเย็น คือถ้าเรายังไม่วางตาข่ายถ้าเรายังไม่วางไอ้เส้นตึงอะนะมันก็ยังไม่โดนหรอกแต่ถ้าวางไปแล้วก็ซวย
เออ ใช่
เออ ก็วางไปมันก็โดนไปนะโดนไปปุ๊บแม่งลงไปน็อกหงายเลย
ทีเดียวตายอ่ะ
เออใช่ใช่ใช่
คุณลองทดสอบดิ
ไม่เพราะว่าเคยโดนไปแล้วแล้วรู้สึกว่า
<laughs>
ช็อกโกแลตมาก
จกลี
ช็อกโกแลต
ขนาดคนทำยังโดนเขาก็ดีจะเหลืออะไร
What the hell
ช็อกโกแลตกันแหละเรียกง่าย
ยองโฮไม่น่าสนใจเลย ไอ้เหี้ยคุณป่าคุณครู คุณเห็น อุ้ยเหี้ย
ๆระวังระวัง
เกือบดักคุณครูมันเกือบฆ่าผมอีกแล้ว
ไม่ฆ่าไม่ฆ่าเออ ตายบอกว่าไม่ตายเฮ้ยมึงผ่านได้ไงเนี่ยมึงเป็นอะไรเนี่ยเทพเจ้าโลตัสนะ อือหือ
เดี๋ยวเทพเจ้าโลตัส
ดอกบัว
ก่อนช่วยได้เปล่าก่อน
ช่วยอะไร
ช่วยหน่อยเนี่ยบอกหมด
ตายแล้วเหรอโอ้ยเดี๋ยวมา
เออ
กำลังไปช่วยอยู่ไหนวะ
โซล่าอยู่ไหนวะ
อยู่บ้าน
ช่วยแล้วไป
เอาโซล่าไม่มาช่วยเราวะ
อ้าวเดี๋ยวเธออยู่ไหนอะ
ตัดไม้เพิ่มเนี่ยช่วยดูหลังหน่อยนี่
ข่ายตะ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 ข่าย
ช่วยกันตัดช่วยกันดู
ฉันช่วยเฝ้าเธอดีกว่าเดี๋ยวจะตัด
ดิมาดิมาดิมาดิ
กระดึบ กระดึบกูกระดึบขึ้นบ้านแล้ว
เดี๋ยว คนป่าโผล่มาอีก
วิ่งมาดิวิ่งมาดิมาดิ อุ้ย อุ้ยอุ้ย
อาวุธคู่ใจ
ชีพ
เอาสะพาน เดี๋ยวเอาสะพานออกดิแป๊บนึงเดี๋ยวออกก่อนดู
อยู่นี่ไม่ใช่เหรอ
ไม่มาสะพานออกไม่ได้วะ
กด C คุณ
เอาล่ะ เดี๋ยวค่อยกลับมาเก็บของก็ได้มา เฮ้ยแม่งเอ้ย
นั่นไม่
เฮ้
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยตกใจคิวอยู่ไหน
ยมาไงวะ
เฮ้ย
เกิดอะไรขึ้นเกิดอะไรขึ้นเกิดอะไรขึ้นอธิบายมา
เห็นโซล่ายืนอยู่แล้วก็มีกรยืนเสร็จแล้วแล้วก็นับมีโซล่ามีกรเอ๊ะ
เฮ้ยโอ้โห
ข้างหลังนั่นใคร
เสื้อมันต่อยทีเดียวตาย
มีข้างหลังมันไข่ด้วย
ช่วยด้วย
เฮ้ยอู้ตายเลย
อ้าว เดี๋ยวเพนก่อนเพนไปตั้งหลักก่อน
โอเคพี่ข้ามาละก่อน
ช่วยข้าด้วยซอยคอยแน่ ซอยคอยแน่
ภาษาไทย
ช่วยคอยด้วยเอ้ยช่วย <laughs> ช่วยฉัน
ช่วยด้วย
พอภาษาไทยก็
ช่วยฉันด้วยเออ
เกมบุรีไง
ทำไม
พวกเรา
พายุจะเข้าเหรอทำไมลมมันพัดแรงจัง
โบกสะพัดทัดมาเร็วไว
ยิ้มรับ
เฮ้ย
รับมันใหม่ยิ้มให้แก่กัน
ไปแล้ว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 วิ่งแล้ววิ่งแล้วโอ้โหยังแหลก
4x100 4x100
เช้าแล้ว
รู้สึกเหมือนมีตัวอะไรสักอย่างมันถือเข้าไป เดินอยู่ตรงนั้น
ใครก็ได้มาช่วยผมสร้าง อุปกรณ์หน่อยผมต้องการแค่กิ่งไม้ แค่กิ่งไม้อย่างเยอะ
อย่างเยอะด้วย
แค่ใช้คำว่าแค่ด้วยนะเอก
ก็ แค่กิ่งไม้อย่างเดียวใช่ไหมล่ะ
แกสร้างอะไรเนี่ยนี่คืออะไร
ที่เก็บของ
แต่เป็นจะต้องเยอะขนาดนี้อ่ะ
เก็บหิน ใช่
Fuck you ฉันช่วยแกสร้างรถแค่นี้จบละ
เอาผ่าน
ไป
อย่าง
ใกล้แล้วใกล้แล้ว สถานที่ที่เราต้องสร้าง มันอีกนิดเดียว
สรุปคุณครูจะอยู่กับกรใช่ไหมเนี่ย
เปล่าเรามาสร้าง กับดงกับดักอะไรไว้เหรอ
เดี๋ยวสร้างกับดักไว้เยอะๆสรุปโดนกับดักตัวเองฆ่า ดับอนาถ
กิ่งไม้หายไปไหนหมดวะ
กับดักคุณครูตั้งอยู่ตรงไหนบ้างปะ แต่ละอันนี่แบบไม่รู้เลยมันอยู่ไหนกลัวชิบ
อันตรายมากอะ
จะตัดต้นไม้ได้ยินกลัวเลยต้นไหนมันวางกับดัก
ใจเย็นพนม
ใจเย็นอะไรเลือดเหลือกระปิบเดียวเดินพลาดทีตาย
อ๋อก่อนอยากได้ stick ใช่ไหมเดี๋ยวเอาให้แป๊บนึงเดี๋ยวเอากระเป๋าก่อนพอดีเมื่อกี้โดนไอตัวนั้นแม่งผลักตกเหวตาย ดีเลยนี่
ตัดไม้ตกใจหมดเลย
โซละซาโยนาระ
ดีเคบุริ
ดีค่ะ
ดีค่ะ
เดี๋ยวของละ มาก่อนมาเดี๋ยวช่วยเรื่องสติ๊กไม่ต้องห่วง
เย้
จะสร้างอะไรมันเหมือนเป็นที่นั่งเหรอเก้าอี้ไว้นั่งอะไร
ไม่ใช่ไม่ใช่พี่ ผมจะสร้างอุปกรณ์แบบ อะไรเขาเรียกคลังแสง
โอเค กำลังไปกำลังขึ้นไปตอนนี้ถึงเป้าหมายแล้ว11 นาฬิกา
นี่นาฬิกาเลย
นี่ใช่ไหมของกรอันไหนวะกรอันนี้เหรอ อันนี้ปะ
นั่นแหละ อยากจะบอกแทบทุกอัน
โอเคได้ครับ
กับดักแต่ละอันนี่ ทำงานยังไงเนี่ยแต่ละอัน อะ
ตายใช่ไหม เป็นไงบ้างโซล่า
ช่วยด้วย รู้สึกเหมือนมีอะไร ผ่านหัวไป
คือรู้สึกควายใช่ไหม
ปาโซล่าปะ
มาดิมากดหรือยังเนี่ย
โอ้ my god สี่ตัว
อะไร
เอาหลังอย่ามาเล่น
ช่วยด้วย
เอาหลังอย่ามาเล่นของเล่นนี้มันเป็นของเล่นที่เรา ต้องพยายามคิดค้นหาวิธี
แล้วแกจะเล่นอะไร
ฉันก็พยายามจะวางไอหินพวกนี้เยอะๆไว้นายก็ระวังตัวในเวลามาขุด
เยอะๆดินะบอกให้เยอะๆดินะ
ใช่มันต้องเยอะๆไว้เพราะไม่งั้นมันก็ คงจะจัดการอะไรไม่ได้อะ
ปรากฏมาจัดการได้แต่พวกเราไง
อะไรคือการมีผู้หญิงทักมาแล้วว่าไงจ๊ะคนสวย
สวยจริงๆ
สวยจริงๆนะแม่คน
สวย จนคุณ จนบางคนเขาชม ไม่อยากจะเอ่ยนามเดี๋ยวจะยิ่งอาย
บุญเหลือเกินที่ได้เจอ
ไม่ใช่กรอายนะไอคนที่พูดอาย
โซล่าสินะ
ฉันเคยชมมันด้วยเหรอ
ยาบิเต
อุ้ย
ก่อน
พี่กิฟต์ทำไมไปอยู่บ้านผม
อุ้ย
เห็นมันมาพี่ก็เลยเดินขึ้นมันหลบ
โอ้โห
อุ้ย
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 อุ้ย อุ้ย
ผมแค่ช่างไม้ครับผมไม่เกี่ยว
เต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  เต เตโอ้โหล้มเลย
แกล้ม
มัน
รู้จักไหมสาวโหดนะคะ สาวโหดนะคะ
สาวโหดเลยนะ
อะไรว่าสตรีเด็กเอ้ยสตรีเหล็ก
สตรีเหล็กเลยเหรอ
ให้มันรู้ซะบ้างว่าคุยอยู่กับใคร
ดัน อืม
มันรู้ซะบ้างนะก่อนว่าผู้หญิงแก่งแค่ไหนโอเคปะ
อืม
เกมอื่นไม่รู้รู้แต่เกมนี้กิบปุริโหดเป็นบอส
อย่าให้โลกจริง ผมได้ฆ่าพี่นะ
ตายตายตาย
อยู่คนเดียว number one number one
มอง อะไร This is Sparta Sparta
อ่ะเฮ้ย เอาวางแล้วหายชิบหายแล้ว
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น มานี่เลยมานี่เลยมานี่เลย
นั่นแหละนั่นแหละ
สงสัยหัวเทียนบอด
วิ่งผ่านตรงนี้ดิ มาวิ่งผ่านตรงนี้ดิ
ล้อ เดี๋ยวคือมันจะเข้าไหม
วิ่งมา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 แน่
เย่
ไม่รู้ซะบ้าง
มันวิ่งอ้อม
แน่แน่โดนนะโดนนะแน่ แน่มาวิ่งผ่านโอ้ยไอ้บ้าเอ้ยไอ้บ้าเอ้ยไม่ตายเหรอฮะไม่ตายเหรอฮะ
เคมิงไลเว
ไม่ตายเหรอฮะไม่ตายเหรอ
กิงบอล
ไม่ตายเหรอ
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
วิ่งไปไหนวิ่งไปไหนวิ่งไปไหน
อุ้ยรถปิวรถปิว
มันตามคอนไปแล้ว
อย่ามายุ่งกับก
อ่า
ู
คนกำลังย่างเท้ากินอยู่แม่งเอ้ย
ล้ม
เท้าหายไปไหนวะใครขโมยเท้า
ตาย
ตัวละตาย
มันตาย
อ้าวเหรอ
โซลากาก อืม เดินขึ้นสะบัดบ๊อบใส่
เยอะ
อะไร
ตามมาไม่มีอะไร
หาเรื่องอะฮะ
จะไฟอ่ะ
จะเตะตูด
อยู่ไปเป็นชะนีอยู่ไป
เสียงเหรอเสียงกัชนีเหรอ
โอ้ย
มีกาก
กูโดนไฟเผาโอ้ โดนไฟเผาโอ้ โดนไฟเผาเออโดนกับดักคุณครูอีก
เออ
หลายซ้ำหลายซ้อน
ซับซ้อนซ่อนเงื่อน
ช่วยกูก่อน
เดี๋ยวมัวแต่ซ่อนเงื่อน
คราวหลังอย่าไปยุ่งอะ
มันน่าจะกินศพกันเองได้เนาะ
เออนั่นดิ
ตายตอนตายเสียเปล่า
เอ้า
อะไรอะ
อะไร
ไอ้กอนเนี่ยโดนอีกรอบไป
แล้วจะไปซ่อมกับดักตอนกรมันนอนอยู่ทำไม
กูเสียจะบอกกูซ่อมเอง
เอา แกก็
หลบแป๊บ
อ่ะแกก็ง้อ
อย่างงงเลยควาย
อะไร
อ้าวด่าตัวเองอีก
ไม่เชื่อเขินนะด่าตัวเองทำไมเนี่ย
เออ
แต่งั้นนะแม่เหมย
พี่กิ๊บแบกพี่เดี๋ยวพี่กิ๊บก่อน
หึ
ทำไมผมเห็นพี่แบกทั้งศพทั้
ใช่ใช่ใช่ที่แบกทั้งศพทั้งไม้อ่ะเป็นไงสาวแก่งก็สาวแก่ง
งไม้
อ๋อสาวแก่ง
ทำทุกอย่างเพื่อประเทศชาติ
แบก โอ้โหเย็ดเจ้
เนี่ยแหละ
การแบกศพคือการช่วยชาติด้วยเหรอ
นายจะได้มีอะไรกินยังไงโซละ ลากป้าเองแบกก็แบกเองไงแล้วเก่งเก่งขนาดไหน
นี่แหละมนุษย์ป้า
นี่
มนุษย์ป้าอะไร
ระวังนะระวังตายระวังตาย อาจจะมีการตายเกิดขึ้น
พี่กิฟทำอะไรผมไม่ได้หรอกผมไม่มีทางตายหรอก
อืม
ไม่มีทางตายเดี๋ยวเดินผ่านกับดักคุณครูก็ตาย
เออ
ไม่บอกว่าไม่ตายด้วยน้ำมือน้ำไม่ตายด้วยน้ำมือพี่กิฟ
อ๋อ
อ๋อตายเนี่ยนะไม่ได้ตายในมือเก็บเลย
เอ้ยไหนๆก็ไหนๆออกมาเดินเล่นหน่อยดีกว่าเอ้ยเดี๋ยวทำไมต้นไม้ตรงนี้มันล้มใครตัดหรือเปล่า สวัสดี
มันไม่ใช่กรตัดเหรอ
ถ้าคุณชอบคลิปนี้อย่าลืมกด Like กดแชร์แล้วก็อย่าลืมกด Subscribe เพื่อติดตามดูผลงานอื่นๆของกับผมต่อไปด้วยนะครับ ขอขอบคุณทุกคนที่รับชมคลิปนี้ตั้งแต่ต้นจนจบนะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้าครับ ไซโยนาระ